ก่อนอื่นนะคะ เก็บพริก ของตัวเองเลยค่ะ นี่ค่ะ1 กำเยอะเนี่ย ปลาก็อยู่ในนี้นะคะ
ใส่แกงบอน
ใบยะนางค่ะ ขยี้ขยี้ขยี้ให้น้ำมันสีเขียวนะคะ หวานนะคะ เอาลงตอนที่น้ำเดือดแล้วต้มประมาณ5 นาทีเนาะประมาณลวกอะค่ะ ใบยะนางนะคะ เดี๋ยวต้องกรองก่อนนะคะ พริกกระเทียมโขลกนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เราจะใส่ลูกโดดไปด้วย กรองน้ำยะนางนะคะ แม่ระวังนะ ตั้งไฟค่ะ ใบยะนางนะคะ
ธรรมชาติ
เดี๋ยวไฟก็จะดับต้องเพิ่มฟืนอีกค่ะ
<laughs> บ้านนอก
มันไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะคะ กว่าจะ
น้ำมันนอกกว่าจะเสร็จ
น้ำเดือดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณยายเอาอะไรคะมาทำอย่างนี้นะคุณยาย
พริก
อ่ะเฮ้ยตรงนี้
พริกใส่ค่ะ
พริกตาม ค่ะ
ผักทับพี่ใส่ว่ะ
อันนี้แม่อันนี้ ผงนัวกับเกลือนะคะ คนนิดนึงค่ะ โอ้ยยานางแตะเขียวปืดๆเลย
ปลา
น้ำปลาร้าค่ะ
ใส่จากจิ้มเนาะ
มะขามเปียก นี่นะคะกำลังเดือด เอาปลามาเลยแม่ยาย
เดือด
ปลาใส่วันนี้ใส่อะไรคะ
ฮะ
ใส่ปลาอะไร
เดือดเดือดดีๆเอาปลาใส่
เครื่องปรุงเราเติมก่อนนะคะ
เตรียมก้อนปลา
เพราะว่า โอ้ยแสบตา
โอ้ยตายตาย
เดือดแล้วนะคะ เต็มที่เลยเหรอ ขอใส่อะไรคะ
ปลา
ปลาดุก
เนื้อปลา
นั่นอะไรแม่ใบอะไร
ใส่ ไปตู้แม่ใส่ตี
<laughs> มันติดดิอาเทเลยค่ะ ค่อยๆนะคะ ปลาไม่ให้คนใช่ไหมแม่
บ่
ว้าว นี่ค่ะ
ปลากันคนได้สุกแล้วโอ้
พอปลาสุกแล้วแล้วก็คนได้นะคะ แล้วก็เอาบอนใส่ได้เลย บอนนี่ลวกแล้ว ฉะนั้นเราใส่ทีหลังเพื่อน เพราะมันจะเละ บอนนี้เก็บมาจากสวนนะคะ สวนของคนอื่นนะคะ <laughs> ตัวของยังไม่มี
เจ้าของจะไปอันปลูก
เดี๋ยวจะเริ่มปลูกแล้วค่ะ วันนี้แหละจะไปปลูก ใส่ใบมะขามยอดๆไปด้วยนั่นน่ะ จ้ะ
ใส่ไหนเยอะไหมใส่ไหม
สุขภาพมากๆเลยนะคะ จ้ะ
ข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่วนิดนึงนะคะ
เหนียวให้มันเหนียวหน่อย
โอ้ ไม่มีอะไรอ้วนเลยนะคะ คือได้สุขภาพมาก แล้วมันจะเปรี้ยวนิดนึงนะเปรี้ยวๆโอ้ค่ะ
เดี๋ยวลูกโดดกับผักใส่ทีหลังพอสุกแซ่บแล้วก็เอานี่ลง
ไฟกำลังแก่กล้าเลย เดือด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  คุณยายชิมนิดนึงนะคะ เป็นไงคะยาย
เอาปลาร้าใส่อีก
เพิ่มปลาร้า อันนี้ปลาร้าบ้านโอ้ยค่อยๆแน่ <laughs> โอเค ปลาร้าบ้านๆนะคะไม่ใช่ปลาร้าขวดมันจะได้มีความนัวๆเค็มๆ ผักสุกแล้วบ่แม่
สุกแล้ว พอปลาสุกก็เช้าเอาบักหอมใส่ เขียวยังไงเลย
ได้ยัง
ให้มันเปื่อยก่อน
ปรุงหนูว่าปรุงออกเค็มไปเลยนะแม่เนาะ เด็ดเลย สุดท้ายนะคะ
ไม่สวย
ต้นหอม
ก็ขาย
ผักอะไรนะแมงลักกับลูกโดด
ลงรักกับต้นหอมลูกโดดด้วย
คนคนคน บ้านนี้ก็ต้องมีลูกโดดนะคะ กินแล้วโดดโด่ง
ลืมยังละติ ชะอม
ลืมยังลืมชะอม <laughs>
แล้วถุงชะอมมาให้แม่ดู
อมด้วยค่ะเพื่อความนัวค่ะ
หอมเดี๋ยวจะแกงปลาแล้ว ฮะ อยากจะใส่ยังไง โอ้ย ที่ไม่แบบพริกอยู่
สุดยอด
พริก
โอ้กลิ่นชะอมสุดยอดเลย
นัวตัวข้าวหอมนัวน้ำใหม่ก็บ่ใส่เนี่ยบ่นัว
ใส่แล้วนัวเลยใช่ไหม
ไม่นัว